ครับ เอาครับศอกอีกทีหนึ่งครับน่ารัก
ดูรูปร่างเนี่ยได้ลอยเลยนะครับน่ารัก พยายามเตะก้านคอครับแต่ว่าก็จะมาโดนไล่ช่วงท้ายๆครับเอาแล้วครับมีเตะขวาต่อย
เขี่ยล่างไปครับทำจังหวะแล้วขึ้นบนนี่หลุดแล้วก็โอ้ยโดนเข่าทันทีครับของน่ารัก สุรศักดิ์ก็นิ่งครับยังนิ่งอยู่ครับเตะมาพยายามจะหวดขึ้นดึงหลบแล้วก็โอ้โหเตะเขาครับแล้วก็ขาตัวเองก็ไป
ศักดิ์เองก็ไม่เข้าครับไม่อยากจะผีผามวิ่งแม่จังหวะยัด
ยกแรกผ่านยก2แล้วเริ่มขึ้นครับโอ้โหจังหวะนี้แม่เมาหรือเปล่าครับโดนเสียหลักล้มลงไปครับสุรศักดิ์ครับแต่คะแนนในยกแรก
ยกนี้นี่สุรศักดิ์อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับแต่ว่าแม่โดนลูกหนักครับดูครับ
ดุ้งครับ ขยับขาอีกทีครับขาเหมือนว่าจะมีปัญหาครับเอาครับสุรศักดิ์ยังไงครับโอ้โหดึงหลบสวยครับ
ย้ำเข้าไปอย่านิ่งนะครับอย่านิ่งครับเอาครับ
ง้างครับได้แค่ง้างซ้ายมาอีกแล้วครับจะดึงหลบก็เกือบไม่พ้นครับจะสับศอกคืนนี่จัง
นะครับ อยู่ตรงหัวคิ้วซ้ายพอดีคิ้วขวาพอดีครับโอ้โห นี่ครับเลือดเดซิบซิบโดนยัดแข้งเข้าไปอีกครับโอ้โหสถานการณ์ของสุรศักดิ์ตอนนี้ครับ โอ้เรียกได้ว่ากำลังจะเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับซ้ายอีกทีแม่หลุดแม่ต่างคนต่างดูแล้วนี่น่ารักโดดเด่นกว่าพอสมควรเลยครับ18-4เป็นงานหนักของสุรศักดิ์แล้วนะครับที่จะต้องไล่เอาคืนครับโอ้ยแม่แต่ว่าหมัดนี่ก็ไม่กล้าออกเพราะว่านี่ครับน่ารักนี่ครับ
โอ้แล้วนี่ครับ พยายาม เดินต่อแต่ ก็ใจยัง เอาครับศอกอีกทีหนึ่งครับน่ารักคืออาการเหมือนน่ารักก็ไม่อยากทำครับโอ้โหเตะซ้ายเข้าไปครับเข้าปลายคางครับเลยครับ ปิดเกมมันจบๆไปเลยครับแต่ดูครับสุรศักดิ์จริงๆก็ยังไม่ยอมง่ายๆครับ
โอ้โห เร็วแรงดีด้วยครับไฟนี้สายอีกทีครับหมดยกสุดท้าย ดูมือเลยครับไปที่น่ารัก บางทำ Muay Thai ครับ